มาออกแล้ว ขณะนี้อลิสาเป็นตัวนำดาวชัยวงศ์ที่สองขวัญดีที่สาม ขณะนี้อลิสาเป็นตัวนำขวัญดีที่สองคู่ ที่ป้ายสามอลิสายังคงเป็นตัวนำขวัญดีและดาวชัยวงศ์ที่สอง ที่โค้งป้าย10ออกทางตรงอลิสายังคงเป็นตัวนำ ดาวชัยวงศ์ที่สองขวัญดีที่สาม ขณะนี้อลิสาเป็นตัวนำ ดาวชัยวงศ์ที่สอง ต่อไปเป็นขวัญดี ขณะนี้อลิสาเป็นตัวนำห่าง อลิสาหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1 นาที 2.91 วินาที ดาวชัยวงศ์หมายเลข1ที่2เวลาวิ่ง1 นาที 5.13 วินาที